ผมประหม่ามากนะครับในบรรดา speaker ทั้งหมดผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเหมาะสมที่จะมาขึ้นวันนี้ผมควรจะไปนั่งนี้แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจดีๆแต่ การที่ผม มายืนอยู่ตรงนี้ได้ทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะพี่ๆ4คนที่อยู่ที่ชูใจครับเขา ไม่ยอมขึ้นผมก็เลยต้องขึ้น นะครับ ก็ ผมเป็น ลูกของครอบครัวทำรองเท้าครับ ก็พ่อผมนี่ทำอะไรต่ำๆอย่างนี้มาตลอดชีวิตนะครับ พ่อผมไม่ได้ทำอะไรต่ำๆไม่ใช่พ่อผมการศึกษาก็ต่ำด้วยท่านจบป.2 แต่เป็นป.2 ที่ทำให้ผมจบปริญญาตรีได้แล้วก็มีงานการทำแล้วก็ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นโมเดลชีวิตของหลายๆท่านที่คล้ายๆกันนะครับส่วนใหญ่ก็ พ่อแม่ก็จะเรียนน้อยแล้วก็จะพยายามส่งเสียให้ลูกเรียนสูงๆผมกับพ่อก็นับว่าผมเป็นคนมีการศึกษาถ้าเทียบกับคุณพ่อนะครับเป็นคนที่มีการศึกษาสูง แล้วก็ผมก็เลย เรื่องของเรื่องก็คือผมก็เลยพูดถึงเรื่องของคนที่มีการศึกษาสูงเช่นผมนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างจากผมก็คือเนี่ยครับ ยื่นครับกินอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูงเนี่ยก็คือ อาจารย์พุทธทาสบอกไว้มันทำให้ผมว่า มันเนี่ยสังคมมันจะเหลือมันจะมีเหลือนะสังคมมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโลกเราจะเปลี่ยนแปลงได้เมื่อต้นทุนเราต่ำนะแล้วเราทำสูง กว่าที่มันควรจะ เกิดขึ้นนะฮะ เราทำสูงกว่าแล้วคราวนี้ กำไรสังคมถ้าเราต้องการจะสร้างความเปลี่ยนแปลงกำไรมันจะถึงจะเหลือ ส่วนใหญ่เวลาเรามีการศึกษาเนี่ยเราก็คนที่ไม่มีการศึกษาด้วยพยายามผลักตัวเองถีบตัวเองขึ้นไปในอยู่ที่สูงกันหมดนะครับทุกคนพยายามไปอยู่ที่สูงสูงเพราะคิดว่าการจะทำอะไรสูงสูงเนี่ยมันต้องอยู่ที่สูงด้วย มันก็เลย เนี่ยฮะไอ้ที่ต่ำๆมันก็เลยไม่มีอะไรดีนะทั้งที่ เนี่ยการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ผมรู้สึกว่าทุกคนพยายามจะ อยู่ที่สูงเนี่ยเป็นเจ้านายถึงจะเราต้อง เป็นนายกหรืออะไรเราถึงจะเปลี่ยนแปลงโลกได้เราทุกคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ นี่คือชูใจทั้งหมดนะฮะนี่มีป้าต๋อมยืนตรงกลางด้วยในขณะที่ผมทำงานโฆษณาครับเนี่ยครับ ผมยืนอยู่ที่สูงทำงานโฆษณามันสวยงามมากมันแบบดูดีอยู่บนตึกสูงทำได้สิ่งดีๆแต่เราไม่รู้ตัวนะครับที่เรายืนสูงขนาดนี้เรายืนอยู่บนซากกองขยะที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นนะฮะเนี่ย มันทำให้ผมทบทวนถึงอาชีพที่ผมกำลังทำอยู่ ว่าสิ่งที่ผมทำมันถูกต้องกับผมไปยืนที่สูงขนาดนั้นนะผมเลยคิดว่า ในฐานะตัวผมเองความคิดสร้างสรรค์มันก็น่าจะทำอะไรได้มากกว่าทำเรื่องสูงๆของคนชนชั้นสูงเท่านั้นข้างล่างยังมีเรื่องทำอีกเยอะฮะอย่างน้อยผมก็ต้องรับผิดชอบกับขยะที่ผมสร้างขึ้นมา บ้าง แล้วก็ อยากให้ทุกคน ไม่ได้ดูหมิ่นมันนะฮะว่า สิ่งต่ำๆเนี่ยมันต้อง เหลือไว้ให้คนต่ำๆทำเรามีความคิดนี้เราก็ต่ำแล้วครับเราการศึกษามันน่าจะสอนให้เราใจสูงด้วยดังนั้นอยากให้ทุกคน กินอยู่อย่างต่ำมุ่งทำอย่างสูงกราบแทบเท้าทุกท่านนะครับ
คือผมอ่ะหลายๆคนทราบแล้วอย่างที่น้องเปอร์พูดถึงว่าผมเป็นคนปั้นโอ่งอาชีพปั้นโอ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมฝันว่า อยากจะปั้นจะทำ แร่แปรธาตุนะฮะทำเงินให้เป็นทอง แล้วลุงผมก็พูดมาประโยคหนึ่งสิ่งที่เตี่ยเองทำอ่ะ มันดีกว่าเอาเงินให้เป็นทองอีกเพราะว่าสิ่งที่เตี่ยทำเนี่ย มันทำดินให้เป็นเงิน หลังจากวันนั้นเนี่ยผม เปลี่ยนความฝันไป แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนความฝันว่าจะทำดินให้เป็นเงินแต่เปลี่ยนความฝันไปว่าผมจะรักสิ่งที่เตี่ยทำสิ่งที่พ่อแม่ทำและเห็นคุณค่าของมันมากขึ้นมีความเชื่อ มีความฝันมีความต้องการทำในสิ่งที่ตัวเอง ศรัทธา ในจุดนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้แต่เป็นสิ่งที่ตัวเองเชื่อและตัวเองรักและตัวเองอยากจะทำปัญหาอุปสรรคมันมี อุปสรรคเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาในการจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองคิดว่าดีและสิ่งที่เราพยายามพูดคือว่าบางครั้งเนี่ยในการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนในชุมชนและสังคมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองถนัดมันเป็นสิ่งที่ทุกอาชีพเนี่ยมันสามารถทำได้ภาพของสังคมในความรู้สึกของผมมันเหมือนกับภาพจิ๊กซอว์และจิ๊กซอว์เนี่ยไอ้คำว่าศิลปะเนี่ยมันอาจจะอยู่มุมที่ล่างๆที่สุดที่ไม่ค่อยสำคัญเลย แต่ว่ามันอาจจะมีมุมจิ๊กซอว์อื่นๆเนี่ยมาประกอบกันเป็นภาพของคำว่าสังคมขึ้นมาและจุดเนี้ยถ้าไม่มีคำว่าศิลปะหรือไม่มีคำว่าจิ๊กซอว์ใดจิ๊กซอว์หนึ่งมันหายไปเนี่ยคำว่าสังคมเนี่ยมันอาจจะยังเป็นภาพแต่ว่าเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ผมว่าจริงๆเนี่ยเราทุกคนเนี่ยต้องทำภาพของสังคมที่สมบูรณ์ขึ้นมา ต้องคิดและพิจารณากันดีๆว่าเรายังมีชุมชนที่ดีอยู่แต่ว่าเราจะพังมันไปหรือจะปล่อยให้มันพังไปหรือเราจะสร้างมันหรือเราจะรักษามันให้มันอยู่ต่อไปได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอัมพวา หรืออย่างเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ราชบุรีที่จะมีการทุบเขื่อนเก่า ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือการวางรากฐานและการวางรากฐานเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องใช้เวลานานผมชอบประโยคที่น้องเขาเขียนว่า ต้นไม้อะไรที่โตเร็วที่สุด ก็หมายว่าต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้เพราะจริงๆขอบคุณครับแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยดูแล ชุมชนที่ตัวเองอยู่แล้วก็รวมตัวกันแล้วก็พยายามรักษาสิ่งที่ตัวเองยังมีอยู่แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นสกาล่าก็อย่าทุบเลยครับจริงๆ
ลุงหยีคนเลี้ยงหมาแถวๆศาลาธรรมศพว่าผมเคยไปคุยกับแกมีประโยคนึงซึ่งทำให้ผมจำเป็นประโยคเดียวที่ผมจำก็คือแกบอกว่า แกไม่เคยไปกินข้าวนอกบ้าน เพราะว่าแกอายหมา มันทำให้ผมรู้สึกแบบว่า ความรับผิดชอบของแกต่อการเลี้ยงหมาแล้วก็มีชีวิตร่วมกับหมาเนี่ย เหมือนเป็นลูกเหมือนเป็นอะไรที่สำคัญฮะ ดังนั้นน่ะผมจึงขอถือโอกาสเนี้ย เอารูปที่เขียนเร็วๆเนี่ยนะฮะ แลกกับปลายข้าว สักกระสอบหนึ่งก็ได้ เพื่อจะเอาไปให้กับลุงหยีนะฮะช่วยกรุณายกมือครับ
มีไหมครับ
ขอเปิดไฟครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูด้วย สรุปคืออาจารย์ยังพูดเก่งเหมือนเดิมนะครับ
เอางี้แล้วกัน หนึ่งกระสอบผมเขียนรูปให้หนึ่งใบส่งมอบวันหลัง
อ๋อ หมายความว่ารูปนี้เนี่ยตอนแรกเราจะแลกกับข้าวสารสำหรับคนที่ซื้อ2กระสอบใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ใครก็ตามที่ซื้อข้าวสาร1กระสอบ อาจารย์จะวาดรูปให้1ใบเลยเหรอครับ
แต่ขออนุญาตไซส์เล็กกว่านี้นิดนึงนะฮะ
อาจารย์มีอะไรจะสื่อสารกับ ท่านอื่นๆอีกไหมครับ
หมดแล้วครับผมได้ข้าวสารแล้วไปละ
ขอบคุณอาจารย์มากครับขอเสียงปรบมือให้กับนายดีด้วยนะครับ ช่างปั้นหม้อที่มีชื่อเสียงนะครับ
ต้องบอกว่าศิลปะการแสดงทั้งหมด เปลี่ยนชีวิตผม ทั้งหมด จากเด็กสลัมคนหนึ่ง ที่มองเห็นทุกอย่างน่ากลัว ก้าวร้าวรุนแรงและหยาบคาย แล้วผมก็ค้นพบว่า สิ่งหนึ่ง ที่ศิลปะให้กับเราคือเรื่องของลมหายใจ เพราะฉะนั้นเมื่อหายใจเยอะที่สุดเท่าไหร่เราจะส่งพลังได้มากที่สุดเท่านั้นถ้าเรายังไม่รู้จักปลุกพลังในตัวเองให้เกิดขึ้นเรายังไม่ active เรายังไม่เคยสะบัดตัวเองเรายังถามแค่ได้ไหมก็อาสเปที่มาอีเตแล้วก็อินสตาแกรมมันเก๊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 เนี่ยดูซิพลังมันอยู่แบบนี้ค่ะพลังมันอยู่ข้างในหมดเลยเราไม่เคยโฮ พลังบวกเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จต่อเมื่อมันส่งแล้ว direction ตรงจริงๆครับผมมันคือเรื่องของทิศทาง เหมือนหลายๆคนเต้นเห็นว่าจะเต้นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันอยู่ในทิศทางอะไรของมัน แต่เพียงหน้ามันได้อย่างเดียวเลย หน้ามันได้สุดฤทธิ์เลยนี่นะ direction ของหน้าได้แต่ตัวแบบแกว่งไปแกว่งมาไม่ได้นะครับผมต้องบอกว่าพลังงาน หรือคุณจะปลุกพลังบวกหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทิศทางความตั้งใจ มันมาจากความศรัทธาความเชื่อในตัวเองว่าเราจะทำได้ เราจะทำได้ ครูผมสอนตลอดเวลาว่าห้ามพูดว่าเราทำไม่ได้ ต้องบอกว่าเราทำได้ทำได้ทำได้แล้วก็ทำได้ ขอบคุณครับ
เราไม่ต้องอายใครหรอกที่เราจะมีชีวิตแบบเรียบง่ายจริงๆเพราะเรามีความสุขกับมันจริงๆเราไม่ต้องอายใครที่จะไปไหนมาไหนด้วยพาหนะที่มันเรียบง่าย เพราะมันมาจากความสุขลึกๆของเราจริงๆเรา จะได้มีเวลาและทรัพยากร ไปสร้างสรรค์ทรัพยากรให้ลูกหลานของเรา ในวันข้างหน้าต้นไม้เหล่านี้เนี่ย มันจะเติบใหญ่ขึ้นไป เป็นอาหารเป็นยา เป็นระบบนิเวศมโหฬารให้ลูกหลานของเรานี่คือทรัพยากรที่เขาควรจะมีต่างหาก ถ้าใครคิดได้ ไตร่ตรองได้ด้วยปัญญาตัวเอง ปฏิบัติเช่นนี้ เราก็จะพบกับความสุขความสงบสันติ ในใจลึกๆด้วยตัวเราเองไม่ต้องไปไขว่คว้าที่ไหนครับขอบคุณครับ